แล้วผมกด login ว่าอะไรฮะ encounter แล้วก็ตามด้วยค่า password แน่นะที่ผมพิมพ์มั่วๆ add line 1 column 67ใส่เอาใหม่ admin นะใส่ quote ไป 2 อัน แล้วก็พิมพ์อันนี้มั่วๆไป เฮ้ย ใส่ quote 2อันไม่ error ว่ะอ่ะ3อันละ error แล้วแค่นี้ผมรู้เลยไอ้ตรงนี้มีช่องโหว่ extension แน่นอนนะฮะ และนี่เราเหลือเมนูอะไรบ้าง decoder จบ repeater จบ intruder จบ scanner อันนี้ใช้ไม่ได้ต้องเป็นตัว Pro ดังนั้นบอกไม่ได้ต้องเป็นตัว Pro ก็จบเหมือนกันนะ spider ไปแล้วจบนะ proxy อันนี้ใช้อยู่เลย target scope ใช้ดูแล้วจบ เหลือต่อมาคือ sequencer อ่ะ sequencer มาดูกัน เราใช้ sequencer กับ lab อ่ะผมลืม มันเอา scope เราต้องยกเลิกก่อนนะไปเปิดใหม่นะของฟรีมันได้มีการเซฟอยู่แล้วนะในระหว่างนี้ถ้าเกิดเราเข้าเว็บแล้วมันไม่มี Burp เนี่ยมันจะ error นะเพราะบอกว่า proxy เข้าไม่ได้ใช่ไหมเพราะ Burp มันเป็น proxy แล้วเราปิดมันไปแล้ว จริงๆแล้วถ้าอัปเดตอาจจะมีการแก้บั๊กเรื่องปลดล็อกในตัว intercept out scope เมื่อกี้นะโอเคเราเปิดมาแล้วขั้นแรกคือทำอะไรฮะเอา intercept out นี้ออกก่อนไม่งั้นมันจะค้างนะ WebGoat อ่ะ UEST อ่ะมันมีแต่เว็บที่มีช่องโหว่นะครับก็เลยยากหน่อยไปลอง Facebook ก็เดี๋ยวต้อง ขอ username password จริงอีกนะฮะอ่ะ WebGoat ดูซิหลักจับแล้วเป็นยังไงบ้างในการล็อกอินแต่ WebGoat ที่มันเป็น MVC มันจะซับซ้อนหน่อยผมจะหายากอีกว่า request ไหนคือ request login ทีนี้น่าจะอันนี้อ่ะโอเคอ่ะอันนี้แหละมีแววมีแววเห็นไหมฮะว่า request นี้นะ WebGoat Spring Security Check นะก็คือไอตัว login นี่แหละนะผมใส่ username password ไป cookie ตอนแรกโหมันมีทั้ง J session ID และก็ PHP session ID ไอตัว PHP session ID เนี่ยมาจากเว็บอื่นจากแลบอันอื่นเพราะอะไร เพราะมันเป็นโดเมนเดียวกัน127.0.1 มันเลยส่งคุกกี้ไปด้วยกัน คือหลักการในการส่งคุกกี้อ่ะแตะถึงตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะคุกกี้เนี่ยมันจะมีการเซตเป็น string แบบนี้เลยนะคือชื่อกับค่าแล้วก็ผูกกับ path แล้วก็โดเมน เช่นเอา path ช่างมันเอาโดเมนก่อนสมมติว่าผมเซตคุกกี้ PHP session ID อันนี้ที่โดเมน 127.0.1 ถ้าเกิดผมเข้าเว็บที่เป็น 127.0.1 มันก็จะส่งคุกกี้ไปด้วย ถ้าผมเข้า 127.0.2 มันจะไม่ส่งคุกกี้ไปด้วย เพราะคนละโดเมนกัน แล้วถ้าเกิดผมเราเคยล็อกอิน Facebook ผมเข้าไป Facebook มันจะส่งคุกกี้ไปด้วย แต่ถ้าผมเข้า Google มันก็จะไม่ส่งคุกกี้ของ Facebook ไปด้วยนะ เพราะมันคนละโดเมนกัน โอเคนะ อันนี้หลักการของคุกกี้เพื่อป้องกันการ leak ด้วย คนละโดเมนไม่ควรส่งคุกกี้ไปมั่วซั่วนะฮะ มันก็จะเป็นการเก็บแยกกัน ทีนี้อันนี้ช่างมันไม่เป็นไรเราสนใจ J session นะฮะก่อนล็อกอินลงท้ายด้วย A5EE หลังล็อกอินได้เซต J session ใหม่มาเป็นเท่าไหร่ฮะ F327 ทีนี้เราจะเห็นว่าตอนเซตคุกกี้มันเซตอะไรมาด้วยเห็นไหมมันจะเซตมาด้วยว่าคุกกี้เนี่ยใช้กับ path ไหน แล้วมีการเซต flag security มาหนึ่งด้วย HTTP only เดี๋ยวให้ผมพูดอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวนะฮะโอเคนะ อันนี้คือเซต path มาด้วยว่าไอ้คุกกี้เนี่ยใช้กับ path นี้เท่านั้นนะ ทีนี้โอเคเอาละผมจะใช้ Sequencer ในการเช็คว่าการที่มันเซตคุกกี้มาจากฝั่งเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยมัน random ไหมหรือว่ามัน reuse หรือว่าอาจจะมีแค่ร้อยร้อยเลขร้อยเลข ID ก็ได้ แล้วก็วนร้อยเลขนี้ หรือว่าอาจจะ random จริงๆก็ได้ใช่ไหมไม่รู้เราต้อง test ก่อน แล้วทำยังไงนะอ่ะกดที่ response ตรงนี้ใช่ไหมฮะคลิกขวานะ send to sequencer ปั๊บนะมาที่ sequencer ปึ๊บอ่ะดูกันสิอันนี้แหละคือคุกกี้ที่เราต้องการที่จะโอเคหลักการคืออย่างนี้นะขั้นแรกคือเลือกก่อนว่าตัวขั้นแรกคือดู request เนี่ยว่าคือ request เนี่ยเนาะ request ที่เรา request ไป login นะทีนี้ไอตัว token location ใน response ก็คืออยู่ในคุกกี้ที่มันเซตมานะก็คืออันเนี้ยหรือถ้ามันอยู่ใน form field อันนี้ไม่มีนะหรือถ้ามันอยู่ใน location อื่น เราก็สามารถใส่ได้ แต่ในเคสเนี้ยคือมันอยู่ตรงนี้มันเป็นคุกกี้ใช่ไหมฮะระบบมันไอตัว Burp มันช่วยหาให้แล้วว่าไอตรงเนี้ยตรงไหนที่เราจะเช็คอันนี้เราไม่ต้องแก้อะไรนะก็คือลองการเช็คไอตัวคุกกี้ที่มัน response กลับมานี่แหละว่ามัน random หรือเปล่านะฮะหลักการทำงานคืออะไรฮะ start ก่อนแล้วกันนะหลักการทำงานคืออะไรฮะมันก็จะส่ง login ไปเรื่อยๆ อันที่ login ถูกเนี่ยแล้วก็มาดูว่าไอตัวค่าที่ได้เนี่ยมัน random ไหมหมายถึงว่าก็ลอง login ไปได้คุกกี้หนึ่งมาลอง login ไปได้คุกกี้หนึ่งมา save เก็บไปเรื่อยๆสักประมาณ 20,000อ่ะมันก็จะเริ่มวิเคราะห์ได้แล้วว่ามัน random หรือเปล่า แต่ในเคสเนี้ยรู้สึกจะ random นะ เพราะว่าทำไมฮะ random นี้ excellent เลยนะ แสดงว่าเนี้ย random ปกติมีการใช้ call function ในการ generate cookie เลข cookie เลข session ID ที่โอเคนะ excellent random เราสามารถได้เอา token เนี่ยนะผมลอง ที่ root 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 token token set token 2 token 2 .txt save อันเนี้ยมันมีการ request ไปทั้งหมด 24,000 ครั้งนะ เราอยากรู้ว่ามันได้กี่โทเค็นก็มาที่โทเค็นเนาะ wc -l token 2นะ มีอยู่ 20,000 โทเค็นที่มัน save เก็บมานะ เอาลองดูสักหน่อยว่าใช่ไหมนะใช้โทเค็นที่เราได้กลับมาไหมหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้แหละคือโทเค็นแต่เราได้กลับมา ทีนี้เราจะดูว่ามันมีซ้ำกันไหมนะ sort -u อ่ะลองดูจำไม่ได้ใช่หรือเปล่านะ sort -u อ่ะก็คือ sort เรียงให้มันเรียงเลข session ก่อน แล้วก็อันที่ซ้ำเนี่ยให้ลบออกนะก็คือซอสที่มันเรียง และอันไหนบรรทัดที่มันซ้ำกันให้ลบออกอันก็ทึ่มแบบนี้นะ เพื่อดูว่ามันมีไอตัวโทเค็นที่ซ้ำกันกี่อัน อันนี้มันไม่ซ้ำกันนะเหลือกี่อันที่เราจะรู้นะสองปั๊บปึ๊บก็ต้องออกมาเป็นไฟล์เนาะปึ๊บโทเค็น3มาที่ไฟล์โทเค็น3 .txt wc -l token 3 ผิด3ไม่ซ้ำกันทั้งอันเลยนะฮะสุดยอดแสดงว่าการล็อกอิน20,000ครั้งเนี่ยไอ้เลขโทเค็นเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย น่าสนใจน่าสนใจนะแสดงว่าอันนี้ random จริงๆก็ไม่มีประเด็นนะอันนี้เราไป implement ใช้ในหลายๆเรื่องนะเช่นเรื่องของ captcha hash ที่มันส่งมาเนี่ยนะถามว่าไอ้ hash captcha ที่เป็นรูปเนี่ยนะรูปเนี่ยมันจะมีกี่อันกันทั้งเชียวนะผมเจอมาหลายหลายหลายที่ในการเป็น test ไอ้รูป captcha เนี่ยเต็มที่ก็100เต็มที่ก็พันเราก็เนี่ย sequencer เอา hash ทั้งหมดออกมาแล้วก็ใส่เลยนะสุดท้ายมันก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็น captcha ที่แข็งแกร่งหน่อยหลังๆมันเริ่มเปลี่ยนใหม่แล้วนะให้เราต้องไปคลิกอะไรนั่นนะแบบของ Google ถ้าอย่างนั้นอ่ะจะยากขึ้นมาหน่อยนะแต่ถ้าเป็นรูปแบบบ้านๆแล้วให้เรากรอกที่เป็นรูปมาไม่ใช่เป็นรูปที่ gen ขึ้นมาจากโปรแกรมนะเป็นรูปที่มันเป็นรูป save.jpg อย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันมีไม่กี่รูปหรอกเราก็ดึงออกมาทั้งหมดด้วย Sequencer แล้วดูว่ารูปไหน hash ไหนก็ลองไล่ใส่เลยก็ได้นะโอเคเป็นต้นอันนี้คือเช็ค randomness ของ string ที่เราเจอสมมติเราเจอ string นี้เราอยากรู้ว่า string นี้มัน random หรือเปล่าใช้ Sequencer อ่ะจบนะมีคำถามคอมเมนต์เหมือนเดิมนะโอเค Sequencer จบนะเหลือ Comparer ลองแบบนี้แล้วกันนะลอง มันจะ Comparer เนี่ยมันจะเป็น tool ที่แบบต้อง chain จากการลอง intruder หรือว่า repeater มาก่อนเนาะแล้วเราจะมาเช็คว่า response มันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมลอง เอาแบบง่ายๆนะลอง login เนี่ยลองใส่ username ที่มีอักขระพิเศษที่มันน่าจะ error ได้เช่นใส่ quote เข้าไปเงี้ยนะผมกด login ปั๊บต้องใส่ password ด้วยนะผมใส่ password เข้าไปด้วยอ่ะแล้วผมกด login ว่าอะไรฮะ encounter แล้วก็ตามด้วยค่า password แน่นะที่ผมพิมพ์มั่วๆ add line 1 column 67ใส่เอาใหม่ admin นะใส่ quote ไป2อันแล้วก็พิมพ์ตรงนี้มั่วๆไปเฮ้ยใส่ quote 2อันไม่ error ว่ะอ่ะ3อันล่ะ error แล้วแค่นี้ผมรู้เลยไอ้ตรงนี้มีช่องโหว่ interaction แน่นอนนะเพราะว่าใส่ quote เข้าไปอันนึงเนี่ยมัน error เพราะว่า quote มันที่มันครอบ string อยู่เนี่ยมันเกินมันเป็น3อันใช่ไหมสมมติเรามีการรับค่าเข้าไปใช่ไหมเรารับค่าไปรูปที่เป็น string เข้ามาปุ๊บไอ้ค่าที่จะมาใส่เนี่ยเราจะใส่ quote ครอบไว้ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมถ้ามันมี quote แทรกมาอีกอันนึงเนี่ยมันก็เป็น3อันไงมันก็ error แต่ถ้ามันใส่ไป2อันมันครบคู่มันก็ไม่ error ทีนี้เราจะมาดู ใน responder ว่ามันต่างกันยังไงนะอ่ะอันที่ผมจะดูก็คือ login ด้วยอันนี้แล้วกันนะ โอเคเราจะเห็นว่าอันแรกนะเราส่ง request ไปว่า admin ที่มี quote 1อัน request อันต่อมาที่เราส่งไปที่ login มี quote 2อันนะเราเห็นว่าหลังจากที่ redirect ไปแล้วเนี่ยอันนี้คือ login ไปใช่ไหม response คือมันไม่ได้ส่ง HTML กลับมาโดยตรงมัน redirect ไปหน้า login ก็คือหน้านี้อันนี้คือ login ที่ใส่ quote 1อันอันนี้คือหน้า log ที่มัน redirect กลับมา login ที่มี quote 1อันแล้วก็ผมก็ใส่ login อีกอันหนึ่งที่มี quote 2อันใช่ไหม quote 2อันแล้วมันก็ redirect กลับมาหน้าที่เป็น login ที่มี quote 2อันเราเห็นว่าไซส์เนี่ยเห็นไหมไม่เท่ากันนะเห็นไหม8409 8454เฮ้ยไซส์ไม่เท่ากันห่างกันประมาณ40 50อะไรที่มันต่างกันอ่ะ Comparer ช่วยดูหน่อยสิมันต่างกันตรงไหน Send to Comparer แต่ว่าเลือกอันที่เป็น response นะ เพราะเราจะเทียบ response นะ อันที่ 1 อันนี้นะ โอเค send to Comparer response เห็นไหมอันหนึ่งไซส์8409 อันหนึ่งไซส์8454 อ่ะ compare ด้วย long word ก่อน มันก็จะช่วยให้เรา compare ง่ายขึ้นนะยังไง อันที่เป็นสีส้มๆเนี่ยคืออะไรฮะ มีการ modify เห็นไหมไซส์ไม่เท่ากัน เวลาไม่เท่ากัน ผมติ๊ก sync view นิดนึง ตรงนี้ที่มันต่างกันเห็นไหม syntax error encoder blah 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 อันนี้บอก login fault แต่ว่าไม่ได้มี error อะไรเห็นไหมอันนี้มันต่างกัน แค่นี้เลย อ่ะเห็นไหมดูง่ายไหม เห็นไหม Comparer มันช่วยไฮไลท์จุดต่างให้เรา อันนี้แหละคือการหาช่องโหว่และโดยใช้ Comparer แบบ manual เนี่ย การที่มันแสดง error การที่มันไม่แสดง error อันเนี้ยเป็นการหาช่องโหว่ที่ทำให้เราแฮกได้แล้วแต่ว่าจาก step อันเนี้ยเจอ error เราจะแฮกไงต่อ เดี๋ยวมันมีใน lesson อื่นนะใน lesson อันที่ 3 วันเนี้ยผมสอนใช้ to burp เนี่ยนะ basic จนถึง intermediate เนี่ยนะครบแทบทุกเมนูแล้ว เหลือแค่ตัว plugin นะฮะ extension กับพวก option ที่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ option อย่างที่บอก session handling เนี่ยนะตอนนี้เราใช้ตัวก็คือใช้ตัวไอตัว ที่มาล็อกอินจากหน้าเว็บนะ จากหรือเราสามารถที่จะใส่เข้าไปเองได้นะ ใส่แบบใส่ตัว session handling นะให้มันล็อกอินตลอดเวลาด้วย session อะไรอย่างเงี้ยนะใส่ได้ ตรงนี้ในส่วนของ session handling rule ถ้าเกิดมีการแบบ authent อะไรเงี้ยนะก็อันนี้เป็นเรื่อง option แล้วแต่ environment เป็นปลีกย่อยนะถ้าเราต้อง Burp ต้องมีการผ่าน upstream proxy server อะไรก็ add อันเนี้ยเป็นปลีกย่อยแล้วเราไม่สนใจเท่าไหร่นะเอาหลักๆคือ tool เนี่ยนะ target สอนแล้วจบนะเป็น sitemap อย่างนี้ proxy สอนแล้วจบนะทำได้ spider สอนแล้วจบนะดูว่าเว็บมีไฟล์มีขาดอะไร scanner ไม่มีนะเพราะว่าต้องเป็นตัว Pro แต่ใช้ไม่ยากนะ Intruder สอนแล้วจบลอง brute force password นะ repeater ชอไม่ดูแล้วจบนะแก้ไขค่า จากไอเนี้ยจาก proxy จากเราเลือก request มาแล้วแก้ไขค่าส่งไปใหม่ได้ Sequencer เช็คค่าที่เราเจอจาก response เนี่ยว่ามัน random หรือเปล่านะจบ decoder ก็ เจอ encode หรือสีอะไรพวกนี้ก็มา decode ได้ Comparer เทียบ response เทียบ request ได้ ว่าส่ง input แบบนี้กับส่ง input แบบนี้ response มันต่างกันนิดนึง อยากรู้ว่าต่างกันตอนไหนตรงไหน ถ้าไปนั่งหาเองก็ใช้เวลาใช้ Comparer มันจะไฮไลท์ให้มันต่างกันตรงไหน ตรงไหนเพิ่มตรงไหนลบ ตรงไหน modify โอเคนะ จบนะฮะอันนี้เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องของพวก option และ extender option user option project option alert พวกนั้นปลีกย่อยนะวันนี้ จบนะ Burp